สวัสดีครับช่อง DIY by ช่างเบ้นนะครับ วันนี้ช่างเบ้นจะมาเสนอวิธีการซ่อม พัดลมไอเย็นนะครับ เป็นของฮาตารินะครับ อาการของมันก็คือ เปิดมาปุ๊บแล้วก็ไม่มีไฟ หน้าจอตรงนี้นะครับ เปิดไม่ติดนั่นเองครับ เราลองมาเช็คกันว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดเสียบไฟไปแล้วนะครับ กดอะไรก็ไม่มีผลเลยครับ ครับเดี๋ยวมาลองรื้อกันนะครับว่า ข้างในมันมีอะไรเสียนะครับ นี่นะครับเมื่อแกะ โค้งออกมาแล้วก็จะเจอบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นบอร์ดปุ่มกดนะครับ ลูกค้าบอกว่าได้ยินเสียงฟู่เลยก็เงียบไปครับมาดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นคราบน้ำนะครับ ก็กลุ่มบริเวณนี้นะครับน่าจะเสีย แล้วก็มีฟิวส์ ช็อตอยู่นะครับ อันนี้เป็น IC ภาคเก็บไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองถอดซ่อมดูนะครับว่ามันจะ บุกฟื้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ฮาตารินะครับ ก็ ตรงนี้จะมีคราบเปื้อนคราบความชื้นคราบน้ำเนาะ เราก็ทำความสะอาดด้วยการใช้ทินเนอร์ครับ แล้วก็แปรง ถู นะครับ ถูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองตรวจเช็คดูนะครับว่ามีอะไรเสียบ้าง <coughs> ครับหลังจากที่ลองวัดไฟดูแล้วก็ดู ความเสียหายแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ ไอลายปริ้น ลายปริ้นตัวนี้นะครับลายปริ้นตรงนี้ เห็นหรือเปล่า เนี่ย ลายปริ้นตัวนี้มันช็อตเข้าฟิวส์ แล้วก็มีลายปริ้นตรงนี้ที่ขาดนะครับลาย ตัวนี้ ที่วิ่งมาขา IC ตัวนี้ขาดนะครับ ก็ได้ทำการทำความสะอาดขูดลายนะครับไม่ให้มันวิ่งช็อตกันแล้วก็ต่อลายตัวนี้แล้วก็ขูดลายตัวนี้ออก ครับแล้วก็เช็คไฟตัวนี้นะครับไฟ300ทำไมถึงบอกไฟ300เพราะว่าตัวนี้มันเขียนว่า 4.7 400 โวลต์นะครับแสดงว่าตัวนี้เป็นไฟ300นะครับ ที่มาจาก ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าผ่านตัวนี้น่าจะเป็นลายฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ออกมาเข้าฟิวเข้า C แล้วก็ออกมา แล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับ ทำการวัดแล้วไม่ช็อตนะครับ ใช้ วัดความต้านทานนะครับว่าไม่ช็อตหนึ่งกันเนาะ แต่คราวนี้ฟิวมันขาดอยู่ใช่ไหมฟิวมันดำเราก็เพื่อการไม่ให้มัน เราใส่ไปสมมุติถ้ามันยังช็อตอยู่มันจะระเบิดหรือแตกหรือช็อตอีกใช่ไหม เราก็เอา หลอดไฟนะครับ สัก60 วัตต์ต่อ ด้านนี้ข้างนึงด้านนี้ข้างนึงครับก็คือต่อ ขนานขั้วตัวนี้ไปแทนฟิวนะครับเนี่ยผมต่อไว้ข้างล่าง แทนฟิวถ้าสมมุติเราเสียบ ไฟเสียบปลั๊กไฟไปแล้ว หลอดไฟตัวนี้แดง แสดงว่า ในนี้ยังมีอุปกรณ์ที่ช็อตนะครับช็อตไฟ AC ช็อตไฟ300ลงกาว นะครับตัวนี้ก็จะแดงแต่ถ้าเสียบไปแล้วมันไม่แดงแสดงว่ามันไม่มีโหลด ไฟมันก็วิ่งเข้าไปมันก็ไม่โหลดตัวนี้ก็แสดงว่า ไม่มีอะไรช็อตนะครับถ้าตัวนี้ไม่ติดแต่ถ้าตัวนี้ติดแสดงว่าช็อตนะครับเราก็จะมาทำการ ลองเสียบไฟดูนะครับ นี่นะครับเสียบปลั๊กไฟ เสียบไปแล้วนะครับหลอดไฟ ตัวนี้ไม่แดงนะครับถือว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วก็ได้ยินเสียงปี๊ดมาแล้วนะครับ แสดงว่าน่าจะใช้ได้นะครับ ไม่ใช่น่าจะใช้ได้นะมีหลอดติดอยู่นี่นะครับ นี่ครับหลอดตุ่ม power ครับเราลองกดดู ติดนะครับ ใช้ได้ ฟุกครับรอบนี้ อาการนี้ก็คือง่ายๆนะครับว่าความชื้น นะความชื้นนะครับต้องดูว่ามันมีน้ำอะไรนะครับมัน ถึงมีความชื้นตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดลายปริ้น ช็อตเข้าหากันนะครับ ก็ทำให้ฟิวขาด แล้วก็ลายขาดนะครับ ก็ทำการต่อแล้วก็ต่อฟิวเข้าไปแล้วก็ทำลายที่มันช็อตถึงกันก็ขูดให้มันดีๆนะครับไม่ให้มันถึงกัน แค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำการประกอบแล้วก็ test เครื่องดูนะครับเครื่องนี้ก็ฟุกครับง่ายๆ ครับเมื่อประกอบบอร์ดเข้า กับตัวเครื่องพัดลมแล้วนะครับ ก็จะทำการเสียบปลั๊กดูนะครับ นะครับไฟติดนะครับ กดจึ๊ก โอเคนะครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ โอเค ครับก็สรุปนะครับ น้ำนะครับน่าจะมีน้ำ หกไปบริเวณนี้นะครับ แล้วทำให้เกิดความชื้นแล้วก็ ไฟก็ลัดวงจรกันนะครับทำให้มี <coughs> ลายปริ้นที่ขาดออกนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด ก็ได้ทำการ เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็ ต่อลายปริ้นนะครับ แล้วก็มีเทคนิคการ ต่อหลอดไฟแทนฟิวส์นะครับ เพื่อป้องกัน ถ้ามันยังช็อตอยู่นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องเปลืองฟิวส์นะครับไม่ต้องตกใจว่าฟิวส์มันจะระเบิดนะครับ ให้ดูหลอดไฟเอา ถ้าหลอดไฟมันติดแดงแสดงว่ายังมีช็อตนะครับ ถ้าหลอดไฟไม่ติดหรือติดไม่สว่างแสดงว่าใช้ได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่ได้หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ ก็จะเริ่มทำใหม่แล้วนะครับ ช่วงที่แล้วไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ มัวแต่ไปทำซุ้มกาแฟ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DIY by ช่างเบ้น เพื่อให้ช่างเบ้นมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ